สวัสดีตอนเช้าค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีพบกับช่องสาวอีสานมักม่วนพี่น้องจ้ะ วันนี้มาทักทายกันวันเสาร์ที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พี่น้อง ทักทายกันตอนเช้าก่อนเริ่มงานอีกแล้วพี่น้อง แต่จักโมง ตอนนี้แปดโมงครึ่ง แปดโมงครึ่งจ้ะพี่น้อง <laughs> มื้อเช้าตอนช่วงเจ็ดโมง เจ็ดโมงครึ่งสาวอีสานออกมาเฮ็ดงานพี่น้อง แดด ถ่ายคลิป อันเหลือไปให้ใหม่หนึ่ง กินเลย สั่งหยังเขาคือโทรมาหา
น้ำกับนม
น้ำกับนม
แม่นกับแห้ว ถุงแบบน่ารัก
ลูกแห้วหรือลูกสมหวังพี่น้อง อยู่ในเซเว่น
ถุงมันแบบน่ารัก
เออถุงมันน่ารักซาวบาทพี่น้อง บ่ต้องปอกเปลือกให้กินเองให้ยาก ซื้อในเซเว่นเลย บ่ได้โฆษณาขายให้เด้อ บ่ บ่มีสปอนเซอร์ แซ่บพี่น้องจ้ะ เป็น เป็นแห้วเชื่อมเนาะแม่นบ่ เออ แห้ว แห้วเชื่อมมา ซื้อกินบ่อยพี่น้อง <laughs> มีเรื่องมาเว้าสู่ฟัง อ่า เมื่อคืนวันศีลเนาะ เมื่อคืนวันศีล เมื่อคืนเจอดี <laughs> เจอดี ช่วงประมาณสี่ทุ่ม อืม สี่ทุ่ม พอดีสาวอีสานเข้าไปอาบน้ำอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ประมาณสี่ทุ่มล่ะ แล้วมีคนมาเคาะประตูห้องนะ เคาะอยู่ประมาณสามเทื่อ สามเทื่อนี่ก็ถือว่าประมาณหนึ่งนาทีเนาะ ป๊อกป๊อกป๊อก แล้วก็หยุดไป ป๊อกป๊อกป๊อก แล้วก็หยุดไป แล้วก็ป๊อกป๊อกป๊อกอีก ก็หยุดไป แต่ว่าพูดถึงมันต้องได้ยินเสียงย่าง <laughs> แต่ว่าเสียงรถขับออกไปก็บ่มี เออ เสียงเปิดประตูห้อง ห้องข้างๆก็บ่มี สิให้หมายความว่าจั่งใด <laughs> ก็เลย เอ้า อิหยังอีกน้อ <laughs> ตั้งแต่อยู่หอนี่มาจนสิสิบปีนี่พี่น้อง ก็ ก็เจออยู่แต่ว่าก็บ่คิดได้ย้านดอก บ่คิดได้ย้าน เพราะว่าอาจจะเป็นความชินชา เจอ เจอดู๋ ดู๋บ่จักคือ <laughs> เจอดู๋อีหลี <laughs> บางเทื่อก็อยู่ในห้อง ปิดประตูห้องปิดหยังเรียบร้อย อยู่ดีดี ถุงเหี่ย ปล่องโคลงเคงลงมา ถุง เจอบ่อย <laughs> แต่บ่ได้ย้านบ่ได้หยังดอก ก็บอกเพิ่นไปค่ะ <laughs> บอกเพิ่นไป เราบ่ได้มี เราบ่ได้เฮ็ดผิด บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยแบบบ่ได้คิดย้านน่ะนะ ก็บอก ก็เปิดประตูออกไปเบิ่งแหน่ เปิด อาบน้ำแล้วเปิดประตูออกมามันบ่ได้ยินบ่เห็นอิหยังเนาะ เพราะว่าว่าแต่ได้ยินเสียงเคาะครั้งสุดท้ายก็ฟ้าวออกมาเบิ่งเลยนะ แต่ว่าก็บ่มีอิหยัง แทนที่เราออกมาเราสิออกมาทัน อืม บ่ทัน ได้ยินเสียงเคาะครั้งสุดท้ายก็ฟ้าวเปิดประตู ออกมาเปิดเบิ่งเลยว่า ผู้ใดมาเคาะอะนะ แต่ว่าบ่ บ่มี แปลกใจหม้องนี้ล่ะ <laughs> แปลกใจอีหลี <laughs> เอ้ย บรรยากาศก็ครึ้มครึ้มพี่น้อง มื้อนี้ก็ถ่ายอยู่หม้องเก่านี่ล่ะ หม้องนั่งเฮ็ดงานนี่ล่ะ แดดอ่อนอ่อน แต่ส่วนมากก็สิเป็นลม บอกไปเด้อพี่น้องข้างนอกมันลม ลมแรง ลม ลมคัก เมื่อคืนก็ประตูห้องหลังบ้านดังโคงคางโคงคางอยู่เพิ่นลมคักหลาย แต่ว่าก็บ่ถือว่าเย็นแรงเนาะนางเนาะ เออ อากาศก็บ่เย็นปานใดพี่น้องจ้ะ แต่ว่ามันลมหลาย ลมแรง หลายแต่ลมนี่ล่ะ ลมซาคนหลายใจเพิ่นว่า <laughs> เอ้ย ก็มื้อนี้เป็นวันเสาร์พี่น้องให้พี่น้องมีความสุขเนาะ กับวันเสาร์จ้ะ จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลก์กดติดตามให้นำเด้อพี่น้องเด้อจ้ะ เดี๋ยวเราจั่งพ้อกันใหม่เนาะคลิปต่อไปจ้ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง